หน่อยนะแม่คิดถึงลูกจังเลยอ่ะ
ป้าจำคนผิดแล้วค่ะ เออ
เออเอมี่ป้าคนนี้เป็นแม่เอมี่เหรอครับ
ป้า ป้า อ๋อไม่ใช่ค่ะเขาสติไม่ค่อยไม่ค่อยดีอะค่ะดูสิคะ แต่งตัวสกปรกมอมแมมแบบเนี้ย
เออคุณป้าครับน้องคนนี้เป็นแฟนผมนะครับคุณป้าน่าจะเข้าใจผิดคงไม่ใช่ลูกสาวคุณป้าหรอกนะครับ
ค่ะ
เออว่าแต่คุณป้าเอาอะไรมาขายครับผมช่วยซื้อนะครับ ขายยังไงแล้วก็เท่าไหร่ครับ
ป้าขายผักอะลูก ทั้งหมดในป้าก็คิดร้อยห้าสิบบาทแล้วกัน
ผมให้คุณป้าหมดเลยนะครับไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณพ่อหนุ่มมากๆนะ ที่เมตตาคนแก่อย่างป้า พ่อหนุ่มใจดีจริงๆเลยอ่ะ
ผักดูสดดีนะครับ